สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตามทุกท่านนะครับพบกับผมรังสรรค์ ออนทัวร์อีกเช่นเคยนะครับ ครับก็หายไปนานนะครับ ผู้ที่ติดตามทาง Facebook ก็ อ่าอ้ายลงคลิปเนี่ยอ้ายลงคลิปนะครับอ้ายบ่เฮ็ดคลิปแล้วบ่ครับ ผมรอเบิ่งอยู่นะครับ ก็อยากบอกว่าผมก็อยากลงนะครับ แต่ทีนี้ ที่ผ่านมาเนี่ยประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ผมประสบปัญหานะครับ เรื่องอ่าการทำงานนะครับ ประสบปัญหาเรื่อง อ่าประสบภาวะการขาดทุนนะครับ ก็เลยเงียบหายไปนะครับ ก็ ผมก็ ระหว่างที่รอนะครับ ผมก็ เดินทาง เนาะเสาะแสวงหา อ่าว่าผมจะทำอะไรดีนะครับ จะไปยังไงต่อดีนะครับ เพราะว่าจะไปขับรถเหมือนเดิมเนี่ย ก็คงจะลำบาก เพราะว่า ผม ยังติดในเรื่องที่จะต้องเดินทางไปทำธุระที่กรุงเทพอยู่บ่อยๆนะครับ ก็เลยไม่สะดวกที่จะไปขับรถล่องขับอะไรนะณตอนนี้นะครับ ผมก็เลยพอดีพ่อกับแม่โทรมานะครับว่า ให้ช่วย เอ่อมาขับรถให้หน่อยนะครับพ่อกับแม่เขาจะ คือเขาก็ทำของเขาอยู่แล้วอะนะครับ ก็ค้า เป็นนายฮ้อยนะแถวบ้านผมเอิ้นว่านายฮ้อยนะครับ ก็คือ ซื้อวัวมาแล้วก็ขายกินกำไรอย่างเงี้ยครับ ซื้อมาเลี้ยง สามสี่ วันมาขุนให้มันอ้วน แล้วก็ขาย ขายออกไปไงครับกำไรตัวละห้าร้อยตัวละพันอะไรประมาณเนี้ยนะครับ บางวันก็ขายได้บางรอบเอามาก็ขายได้กำไร บางรอบเอามาก็ขายขาดทุน ก็แล้วแต่จังหวะนะครับ แล้วแต่อ่าคนที่ดูวัวเป็นหรือดูดูไม่เป็นนะครับ ถ้าดูเป็นก็อาจจะมีกำไร ถ้าดูไม่เป็นก็ขาดทุนนะครับ ซึ่ง อ่าพ่อเนี่ยเขาเคยทำมาแล้วรอบหนึ่งเขาเคยประสบปัญหาเรื่องการขาดทุน จนต้องหยุดทำไปพักหนึ่งนะครับ ไปประมาณปีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาทำใหม่ นะครับ พอมีทุนสามสี่หมื่นห้าหมื่นอย่างเงี้ย แล้วแกบวกกับแกรู้จักคนเยอะอย่างเงี้ย ก็สามารถอ่าเอาวัวมาก่อนได้ เอามาค้าก่อนได้ ค้ากำไรก่อนได้ ค่อยเอาเงินไปส่งเขาอย่างเงี้ยครับ ก็เลยเริ่มมาทำใหม่นะครับ แต่ทีนี้ว่ารถ คันที่ผมเคยใช้อ่ะนิสสันฟรอนเทียร์คันที่เปิดคลิปมาเนี่ย หลายคนที่ติดตามผมตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยนะครับ ก็อาจจะรู้ว่าน่าจะรู้ดีว่ารถคันนี้ผมใช้อยู่แล้วนะครับ ก็คือคันที่กำลังทำอยู่ คันนี้นะครับกำลังทำอยู่ นะครับ เมื่อวานผมก็ได้ไปติดคอกมานะครับ ก็คือซื้อคอกมือสองพ่อก็ซื้อคอกมือสองมาในราคา สี่พัน บาท ตรงรุ่นฟอนเทียเลยนะครับ ผมก็ติดเองนะครับ ทีนี้วันนี้ก็พ่อเขาจะเอาไปวิ่งงัวพรุ่งนี้ วันนี้ก็เลยเอารถมาเสริมแหนบนะครับ มาเสริมแหนบกลับมาเช็คช่วงล่างนะครับ ก็ตอนบ่ายก็จะได้เอารถไปแจ้งทางขนส่งให้เรียบร้อยนะครับ ก็ดีกว่ารถจอดอยู่เฉยๆนะครับ รถคันนี้มันไม่ไม่เอามาตั้งแต่ผมตกงานหลายๆรอบช่วงนั้นน่ะนะครับ ผมก็ รถคันนี้มันยังมันยังผ่อนอยู่เนาะเพราะว่าเอาไปเข้าไฟแนนซ์มา ผมผ่อนไม่ไหวนะครับ ก็เลยเอามาให้พ่อผ่อนนะครับ ณตอนนั้นนะครับ ก็วันนี้ผมก็เลยอ่ะพ่อแกก็ขับไม่ค่อยเก่งนะครับ ไม่มีใบขับขี่ พอดีผมว่างงานก็เลยมาช่วยแกก่อน อ่า เผื่อว่าผมได้ลงกรุงเทพไปทำธุระที่กรุงเทพนะครับ ก็ อ่าจะได้ จะได้ไปได้สะดวกนะครับ จะได้ไม่ต้องลางานไม่ต้องอะไรนะครับ เนี่ยตอนนี้ก็กำลังถอดแหนบหรือแหนบออกมาจะเสริมแหนบนะครับ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะครับ ตอนนี้ช่างกำลังวุ่นวายกันอยู่ ไอ้ที่หายไปนานๆนะครับ ไม่ใช่ผมไม่อยากถ่ายนะ ผมก็อยากถ่ายนะครับ แต่ไม่รู้ผมจะถ่ายคอนเทนต์อะไรดีนะครับ แล้วก็ มาถึงวันนี้นะครับ ผมก็เลยคิดได้แล้ว เดี๋ยวผมจะพยายามถ่ายเก็บบรรยากาศตลาดนัดโคกระบือนะครับ มาให้ได้ชมมาดูกันว่าเขาซื้อขายกันยังไง แล้วถ้าเกิดมีโอกาสได้เห็นรถบรรทุกนะครับ ก็อาจจะได้ถ่ายเจาะรถบรรทุกวัวแต่ละคันนะครับ ว่าทำอะไรมาบ้างนะครับ ก็เอาเป็นยืนเป็นคอนเทนต์นี้ก่อนเนาะเพราะว่าผมยังไม่ได้กลับไปขับรถล่องนะครับ ถามว่าโอกาส อนาคตจะได้กลับไปขับล่องเหมือนเดิมไหม อ่าได้ไปขับแน่นอนนะครับ เพราะว่า ผมโตมาจากรถนะครับ โตมาจากรถ ผมก็ต้องไปกับรถแน่นอนนะครับ แต่จะไปในรูปแบบไหน เดี๋ยวค่อยติดตามอีกรอบนึงแล้วกันเนาะนะครับ ตอนนี้ยังบอกอะไรมากไม่ได้นะครับ เพราะว่า อ่ายังไม่แน่นอนสักเท่าไหร่นะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้มีเวลาผมก็ช่วยพ่อช่วยแม่ทำตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อ อ่าจะได้มีรายได้มาใช้จ่ายบ้างนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็พูดตรงๆเลยว่าตกงานนะครับ ตกงาน ก็ คนเรามันต้องกินต้องใช้นะครับ รถคันนี้ก็ยังผ่อนอยู่นะครับ ก็เลยต้องอ่า ต้องดิ้นกันหน่อยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าช่างทำถึงไหนแล้วนะครับ นะครับ คือแหนบที่จะเสริมเข้าไปนะครับ อ่าฝั่งละ สองแผ่น นะครับ อ่าขนาดสี่สิบแปดนิ้วนะฮะ ก็จะเสริมเข้าไป ดูช่วงล่าง ช่วงล่างเย็นหมดแล้วนะครับ เพราะว่า รถรุ่นนี้ก็โอ้อายุสิบกว่าปีนะครับ แล้วใช้มาสมบุกสมบันมาก ตอนอยู่กับผมก็บรรทุกสมบุกสมบันนะครับ วิ่งไกลวิ่งไอ้นี่ตลอด พอมาอยู่กับพ่อนี่ก็แกขับไม่ค่อย แกขับไม่ค่อยเก่ง เวลาขับก็ จ้างคนอื่นขับนะครับ มันอาจจะหลายตีนหลายมือรถก็เลย เละเป็นธรรมดานะครับ วันนี้ก็เลยมารื้อทำเยอะเลย นะครับ ส่วน ด้านหน้าก็ เปลี่ยน อ่าแหลกพวงมาลัยกลาง ก็มี บูชปีกนก ครับ ช่วงลงช่วงล่างไปหมดแล้วนะครับ อยู่กับผมเมื่อสามปีสี่ปีที่แล้วมันยัง โอเคอยู่นะ นี่รถใช้งานหนักเละหมดนะครับ ครับเดี๋ยวเราให้ช่างเขาทำกันก่อนเนาะ ไปยืนเกะกะเขานะครับ เดี๋ยว อ่า แหนบจะร่วงใส่เล็บขบเอา นะครับผม อ่าตอนนี้ก็ชุดหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พวกอ่า เขาเรียกอะไรนะแหลกกลางนะครับ บังคับพวงมาลัยแล้วก็ลูกหมากปีกนกบน แล้วก็บูชปีกนกบนนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่ใส่แหนบกลับเข้าไปนะครับแหนบตอนนี้ก็จัดเรียงเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเสร็จตรงนี้แล้วก็จะเอาไปตั้งศูนย์ถ่วงเอ่อตั้งศูนย์ต่อนะครับล้อถ่วงเรียบร้อย เดี๋ยวเรา คอยมาดูตอนเสร็จอีกทีนะครับ ว่าจะออกมาเป็นทรงไหนนะครับ จะจัดทรงอะไรยังไงต่อ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกที ตอนนี้ก็ใส่แหนบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ประกอบแหนบเรียบร้อยชุดหน้าเรียบร้อยนะครับ เหลือจัดทรงตั้งศูนย์นะครับ ก็คือ อ่าเดิมเมื่อก่อนน่ะคันนี้ผมเคยใส่คิ้วล้อนะครับ แล้วก็ใส่ล้อสไตล์แบบคือพูดง่ายๆว่าทำเป็นตัวสูงนะครับ แต่ทีนี้ว่ากลับมาทำเดิมผมก็ยังไม่ได้เอาหน้าลงนะครับ เพิ่งจะมาเอาหน้าลง ตอนนี้ทรงท้ายมันเริ่มโด่งแล้ว ก็พร้อมที่จะบรรทุกได้แล้วนะครับ ก็เหลือแค่กระทะผ่าข้างหลังนะครับ แต่ตอนนี้ พ่อบอกงบยังไม่มี นะครับ เพราะว่า ใส่คอกใส่อะไร ไหนจะไปแจ้งทะบงทะเบียนอีกก็หมดอีกหลายตังค์นะครับ ตอนนี้งบหมด ก็เอาไว้แค่ให้มันพอวิ่งได้ก่อนนะครับ ส่วนอื่นตกแต่งอย่างอื่นค่อยว่ากันทีหลังนะครับ มีกำไรเหลือกินเหลือใช้ก็ค่อยทำนะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ได้ทำ นะครับ เดี๋ยวพามาดู แหนบเสริมเสร็จแล้วเป็นไงนะครับ เนี่ยนะครับ step ก็คือ อันนี้เขาเรียกแหนบกอดนะครับ กอดไว้ เดี๋ยวจะมาบอกประโยชน์ว่าแหนบกอดเนี่ย มันมีประโยชน์ยังไงนะครับ ส่วนนี้ตามความเข้าใจผมผมเรียกแหนบกระดาน นะครับ ทีแรกว่าจะเสริมแค่แหนบกระดานสองแผ่น ฝั่งละสองแผ่น แต่ทีนี้ว่ามาไล่ดูแล้ว เออเผื่อแหนบพวกนี้มันหัก นะครับ เรามีแหนบกอดไว้มันช่วยได้นะครับ ช่วยได้ ไม่ให้มันหลุดนะครับ เนี่ยนี่คือประโยชน์ของแหนบกอด อันเนี้ยถ้าโค้งขึ้นมาแบบนี้เขาเรียกแหนบกอดนะครับ เหมือนกันนะครับสองฝั่ง step เดียวกัน นะครับ โช้คก็ยังพอใช้ได้อยู่ ก็ ไม่เป็นไร นะครับ มีเงินค่อยเปลี่ยน นะครับ อืม ส่วนข้างหน้านะครับ ข้างหน้าก็กำลังวัดนะครับ ก็ว่าว่าจะกดหน้าลงแล้วให้ท้ายมันโด่งนะครับ ตอนนี้ดูจากทางข้างหน้าก็จะเห็นแล้วนะว่าท้ายมันโด่ง นะครับ หน้าก็เอาแค่ standard นะครับ เพราะว่าตอนแรกอ่าผมยกขึ้นสูงมากนะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่ารถรุ่นพวกนี้นะครับ มันเป็น torsion bar นะครับ ขันขึ้นขันลงได้สะดวกมากนะครับ เวลาจะโหลดหรือจะยก นะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆ มันต้องปรับเกลียวปรับ strut นะครับ อันนี้คือสบายนะครับ ทรงได้แล้วนะครับ ถ้ามีตั้งข้างหน้ามีล้อแม็กขอบสิบเจ็ดหรือสิบแปดยางบางข้างหลังเป็นกระทะผ่านะแก้วเลยนะครับ <laughs> นะครับ ก็คอยติดตามรับชมกันต่อไปนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดผมก็จะจะใช้คันนี้นะครับ ขับให้พ่อนะครับ หาเงินเข้าบ้านก่อนนะครับ เพราะว่า ตอนนี้มัน คืองบมันไม่มันล่อยหลอผมก็ไม่ได้ทำงานนะครับ พ่อเขาก็ต้องเป็นต้องรับภาระหลายอย่างนะครับ ไหนจะผ่อนคันนี้ด้วย ไหนจะซื้อให้ลูกกิน ไหนจะหลานไหนจะอะไรอีก นะครับ เพราะว่าผมยังยังไม่มีรายได้เลยนะครับ ก็ช่วยช่วยกันไปก่อนเนาะตอนนี้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามรังสรรค์ออนทัวร์เหมือนเดิมด้วยนะครับผม นะครับ ช่วงนี้ก็ มันอย่างที่บอกครับ มันไม่มีอะไรถ่ายนะครับ แต่ตอนนี้ก็จะมาจับคอนเทนต์กับ การค้าขายวัวนะครับ กับการไปกับพ่อนะครับ ก็อาจจะมีได้ลงให้เห็นได้ชมกันนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม